ถือเป็นไข่ดีไข่มงคล ดีดีดีจัง มีสองฟองแล้วนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นสองฟอง เฮงๆรวยๆเอาไปไล่กันดอก ไป เดี๋ยวข้าดึงหญ้าให้ ชิเล็กถอยก่อน อย่าเข้ามาลูกอย่าเข้ามาออกไป ไปออกไปออกไป ออกไปก่อนไปรอนู่นไอ้เล็กชิเล็ก ซูฟี่ ไปไป เอ้าครูเพิ่นก็มี ไอ้ครูเพิ่นก็มีว้าวไปไปลูกไปไปรอนู่นไปรอที่สะพาน ไปไปรอที่จุดนัดพบไป อันนี้กรงไก่ไม่ใช่กรงหมาเมื่อไรกรงแมวเมื่อไร เฮ้ยมึงนี่ เข้าใจผิดละ เดี๋ยวข้าดึงหญ้าให้ไก่ก่อน ชามก็ไม่ดึงหญ้าให้ไก่ นอนบดายห้านี่ โอ้ ยากมัง ชามดึงหญ้าให้ไก่พังกะวะ อยู่พบไหนก็เลี้ยงไก่ได้นะ เห็นเป็นไรเลย ไก่ข้าจะได้อุดมสมบูรณ์ อ้วนๆ ทำบุญทำทานให้แล้วนะ รับผลกินผลทานนะเว้ยเอาแต่หลับนะมึง เมื่อนายบอกหวยข้ามั่งวะ วันดีคืนดีก็ตื่นขึ้นมารดน้ำต้นกล้วย เห็นเป็นไรเลย เก่งๆคนแถวนี้ก็ ไข้หัวโขนโล่นหนีกันเป็นแถวเลยมึง ข้ารู้เอง ข้าอยู่กับเองมานาน ข้ารู้นิสัยเอง วัดหัวกะโหลกได้เลยเอง ที่วัดหัวเพราะว่าสอนเว้ย บอกสอนให้ตลอดนะ ข้าหน้าบอกหวยข้าเด้อ ให้ได้ที่หนึ่งนี่ข้าเอาหญ้าให้ไก่ก่อน ไปละไปละ เดี๋ยวจะสายไป สายไปไม่ดีนะ สายบ่อยไม่ดี เดี๋ยวชีวีไม่ปลอดภัยนะ อ่ะ มาเถอะ ที่ใช้เท้าเปิด ไอ้วะทุกส่วนใช้ได้หมดพุ่นนะ เอาลูกอ่ะ เลย เลย กินเลยลูกกินเลย กินเลย เออนะ กินหญ้า เพิ่มวิตามิน อาหารเสริมใน เป็นไก่ก็กินหญ้าได้ ไม่ใช่กินได้เฉพาะควายเมื่อไหร่ ไก่ก็กินได้ ธรรมชาติ แกว่นก่อน เดี๋ยวข้าจะปล่อย ปล่อยให้หากินเอง ตามธรรมชาติ ตอนนี้ยังไม่แกว่น ปล่อยไปเดี๋ยวหมาไล่ฟัด ให้มีวิธีหลบหลีกจากหมาได้ก่อน ไป ไปละ ไปละ โอ้ วิหารวัด วิหาร วิหารวัดอยู่ไม่ไกลจากนี้สักเพียงใด เดินไม่ถึง 39 ก็ถึงวัดแล้วครับ ไปละ ไปละ โชชิ โชชิ ไปไหนล่ะ ฮะ คอยที่สะพานแล้วมั้งนี่ คอยที่จุดนัดพบแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวไปดูดิ น้อยใจไปไหนเลย โชชิ โชชิ ไปไหนเลย โอ้ น้ำ อ๋อ ใครมาปักเบ็ดเรียงเป็นแหลบ โชชิ โชชิ โอ้ ต้นใบหม่อนกำลังสวยครับ ใบหม่อนที่ปลูกไว้ สมุนไพรใบหม่อนนั่นนี่ ปลูกไว้นี่เป็นยาเด้อ ลดเบาหวานความดัน โชชิ ไปลูกไป ไป โชชิ ไป ไปลูกไป ไป ไปที่สะพานไป มาเร็วๆ วิ่งมา วิ่งมาเร็วๆ ข้าให้อาหารเร็ว มาเร็วๆ เร็ว Come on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  มา มาเร็วเร็วเร็ว วิ่ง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  มา มา คอยตรงนี้มา คอย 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 คอยตรงนี้ รอ รอก่อน รอก่อนลูกเนาะ รอตรงนี้นะ รอตรงนี้นะ คอย คอย คอยแป๊บนึง คอย คอยก่อน คอยก่อน ข้ายังไม่ได้เอาอาหารมา รอ รอก่อน รอก่อนแป๊บนึง รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวข้าเอาอาหารมา รอ รอ คอยตรงนี้ คอยตรงนี้ นั่งลง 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 นอน โอเค Please, please, please sit down, sit down, please, please, please sit down. คอย คอย คอยก่อน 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 รอ รอ รอก่อนแป๊บนึง โอ้ย รอก่อนแป๊บนึง เออ